สวัสดีครับพบกับ ช่อง YouTube ทีมงานลูกทุ่งกาแฟดำนะครับ วันนี้จะมารีวิว อาร์ ซี ร้อยนะครับ แปลงเป็นดิสหน้านะครับแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ได้ไป ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลองอยู่นะครับ ตัวนี้จะ ใช้เป็น ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ยกชุดเลยนะครับ กระบอกโช้คสองข้าง แต่ต้องเอามาแปลงนะครับ ขั้นตอนก่อนการแปลงก็ต้องเอากระบอกโช้คไปมิลลิ่งออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น บ่าอยู่นิดนึงครับต้องมิลลิ่งให้เสมอ หูโช้คนะครับ และปั๊มเราจะ ใช้เป็น ปั๊มกระทุ้งนะครับ นี่ครับ ถ้าใช้เป็นปั๊มย่อหรือปั๊มธรรมดามันจะ ใส่ไฟเลี้ยวไม่ได้นะครับ ใช้ปั๊มกระทุ้งครับ ก็คันนี้ก็จะปั้นไปออกทริป ลูกทุ่งกาแฟดำด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนที่ต้องแปลงก็ มีหลายอย่างนะครับ เป็นของ อาร์ ซี นะครับ โช้คหน้าต้องเอาไปมิลลิ่งออกนะครับแต่นี่ยังไม่ได้มิลลิ่งนะครับ ส่วนอื่นก็จะมีบูทนะครับ บูทฝั่งนี้เราก็ได้ วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดหกห้า มิลนะครับหรือว่า ยี่สิบ จุดห้า ก็ได้นะครับแต่ ถ้ากลึงเป็นยี่สิบไม่ได้นะครับ เพราะถ้ากลึงเป็นยี่สิบมันจะ จานดิสมันมันจะ ขยับมาฝั่งนี้เยอะเกินไปนะครับแล้วก็มันจะติดโช้คนะครับ แล้วก็ส่วนของฝั่งนี้นะครับ
ก็ไปบ้านเดี๋ยว
เราจะกังเราจะกลึงเป็น สิบห้ามิลนะครับ
พวงที่เจ็บมากจัง
ต้องเอาไปโรงกลึงครับ
มันเลยนะ
โอเคครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งของจังดิสจะ ใช้บูทตัวในกลึงนะครับ ตัวในนี้นะครับ จะกลึง เป็น ยี่สิบจุดหกห้า นะครับ หรือ ยี่สิบจุดห้า ก็ได้นะครับ ฝั่งของจานจานดิสนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น สิบห้า สิบห้า มิลนะครับ ฝั่งนี้นะครับ และต้องเอาแกนล้อไป เข้าโรงกลึงใหม่นะครับ ไปทำเกลียวใหม่นะครับ เพราะว่าถ้า ใส่เป็นของเดิมมันจะล้นนะครับ นี่มันจะล้นอย่างนี้ครับ ถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็ลองเว้นก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมมันไม่สวยนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มเดิมครับของร้อยสิบไอนะครับ หรือใครจะใส่เป็นปั๊มแต่งก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วต่อมามาดู ปั๊มบนนะครับ ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ ปั๊มบนก็ จะใช้เป็น ปั๊มกระทุ้งนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราจะไล่น้ำมันนะครับ ไล่น้ำมันแล้วก็อุดตัวนี้เลยนะครับ อุดแล้วก็ พับไปไว้ด้านในนะครับ มันจะ สวยกว่านะครับ มันมันจะไม่เห็นหลอดมันนะครับ แล้วก็สายนะครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนการใส่สายนะครับ ใส่แล้วก็แยกมาทาง คอใหม่นะครับ ใช้เป็นสายถักนะครับ คันนี้เป็น อาร์ ซี ร้อยนะครับ อันนี้ เรายังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เป็นอันเก่าแต่เจ้าของจะ เปลี่ยนเป็นอันใหม่นะครับ แล้วก็ อันนี้ต้องลองผ่าดูก่อนนะครับ ผ่าเอาแบบนะครับ เดี๋ยวถ้าเก็บงานมันต้องเปลี่ยนในนี้ใหม่นะครับ ฝาครอบใหม่ <coughs> นี่ก็ใช้งบไปประมาณ พันกว่าบาทแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ที่สำคัญคือ เราต้องหาศูนย์กลาง ของจานดิสให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไม่ยากนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราใส่เดิมๆก็ใส่ได้ แต่ล้อกับ บังโคลนหน้ามันจะไม่ตรงกันนะครับ เลยเราต้อง milling หูโช้คนี้ออกนะครับ แล้วก็ให้ล้อขยับไปด้านนู้นอีกนะครับ ให้มันคล้ายคลึงกับบังโคลนหน้านะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบไม่มีคำว่าแพงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่ตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ